ดูสิคะ หมากก็มีหมากงอๆมันไปนำพื้นไหมจ้าเห็นบ่จ้า อันนี้เป็นบักแตงบ่มีค้างเลยจ้าเบิ่งน่ะหน่วยงอๆก็มีจ้าเบิ่งนี่ล่ะนี่ บักแตงบ่มีค้างจ้า เก็บบักแตงจ้าบักแตงบ่มีค้างแม่จ้าบ่ได้ซักค้างให้เพิ่น ปลูกไว้3ต้นก็เลย บ่ได้ซักค้างจ้านี่จ้ะ บักแตงบ่ซักค้างก็หน่วยงามอยู่เด้อจ้ามีทั้งหน่วยงามหน่วยบ่งามเนาะ จ้า เบิ่งหน่วยน้อยๆก็แห้งเหี่ยวเบิ่งเลยจ้ะจ้า ออกหมากอ่อนหลายหลายแต่หดมันก็บ่คือน้ำฝนแม่จ้าเบิ่ง หมากอ่อนๆเกิดมาก็แห้งหมดจ้าได้บ่กี่หมากนึง แต่ว่าก็ได้กินอยู่จ้าเดี๋ยวจ้าส่วนมากแห้งหมดจ้าเบิ่งนั่นแหละ นี่ฝนตกมามื้อสองมื้อจ้าไคแน่นั่นสิหดกับมันก็บ่คือฝนน้ำฝนเนาะจ้าเนาะ นี่จ้า ได้กินอยู่ได้จ้านี่ ได้อยู่จ้าได้จ้านี่มาสิพามาเก็บ บักแตงปลูกอยู่ชนบทฝรั่งเศสจ้าปลูกไว้3ต้นพอได้กินจ้า ฝนบ่ค่อยตกช่วงนี้ บ่มีค้างเลยจ้าปล่อยเลยจ้านี่ อันมัดไว้นำมุนเนี่ยจ้า บ่ได้เฮ็ดค้างให้เพิ่น จ้าได้แล้วค่ะ